ข้าเป็นพี่ชายคนโต หากข้าไม่ไป พวกน้องข้าก็ต้องไปแทน
หากเจ้าไม่กลับมา ข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าไปตั้งแต่แรก
เสีย เจ้าจะไปไหนหรือ ข้ากลับมาแล้ว ข้ากลับมาหาเจ้าแล้ว
เสีย เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ข้าคือหัว คนรักของเจ้าไงเล่า
ชายหนุ่มนามว่าหัว รูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรงสมเป็นชายชาติทหาร เขาถูกเกณฑ์เข้าร่วมแนวหน้าในศึกสงคราม ต้องแบกรับหน้าที่แทนคนทั้งบ้านไว้บนบ่า การรบเป็นไปอย่างดุเดือด เสียงปืนดังสนั่นสถานหุบเขา ไฟสงครามโหมกระหน่ำไม่มีท่าทีจะหยุดพัก ในยามที่กระสุนปลิวว่อน ทหารรอบกายหัวทยอยล้มลงทีละคน เลือดเปื้อนธรณีไม่เว้นแม้แต่ชั่วพริบตาเดียว แล้วในที่สุด กระสุนนัดหนึ่งก็พุ่งทะลุร่างของเขา หัวทรุดลงกับพื้นอย่างช้าๆ
เสีย ข้า
เสียงรอบกายค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความเงียบงัน กับความมืดที่ค่อยๆคลืบคลานเข้าครอบงำดวงตา ทุกสรรพเสียงดับวูบ โลกทั้งใบจมหายไปในเงาแห่งรัตติกาล ภาพหนึ่ง แล่นวาบขึ้นในห้วงนึก เป็นภาพนางผู้หนึ่ง ใบหน้าอ่อนหวาน ดวงตาเปี่ยมแววห่วงหา
หัว เจ้าจะจากข้าไปจริงๆหรือ
เสีย ข้าต้องไปเป็นทหารแนวหน้าสัก2-3 เดือน เจ้ารอข้านะ ข้ากลับมาเมื่อไหร่ ข้าสัญญาว่าจะพาเจ้ากับลูกไปอยู่ด้วยกัน
ข้าไม่ยอม ข้าไม่อยากให้เจ้าไป พาข้าหนีไปเถิด เราสองคนไปอยู่ด้วยกันเงียบๆ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครตามหา แค่ข้ากับเจ้าก็พอแล้ว
เสีย ข้าทำเช่นนั้นไม่ได้ ข้าเป็นพี่ชายคนโต หากข้าไม่ไป พวกน้องข้าก็ต้องไปแทน ข้าจำเป็น ข้าต้องไปจริงๆ เจ้าอย่าห่วงเลยนะ ข้าสาบาน หากข้ายังมีลมหายใจ ข้าจะต้องกลับมาหาเจ้า แต่หากวันใดข้าสิ้นใจ วิญญาณข้าก็จะต้องกลับมาลาเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
หัว เจ้าอย่าพูดเช่นนี้ เจ้าต้องรอดกลับมา หากเจ้าไม่กลับมา ข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าไปตั้งแต่แรก
ข้าเพียงพูดเล่นนะ เจ้าอย่าคิดมากเลย ข้าจะต้องรอดกลับมา ข้าสัญญา
จู่ๆหัวก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หอบหายใจแรง เขาค่อยๆยันกายลุกขึ้นตรวจดูร่างกายของตนเอง ทว่ากลับพบเพียงบาดแผลถลอกเล็กน้อย หาได้เจ็บหนักไม่ เขาเหลียวมองรอบกาย ร่างสหายร่วมรบล้มตายกระจัดกระจายทั่วสนามรบ เลือดแดงฉานปกคลุมพื้นดิน ในหมู่พวกเขา หัวคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ชายหนุ่มลากสังขารอันอ่อนล้ากลับออกจากสนามรบอย่างเชื่องช้า เดินฝ่าดงป่าหวังเพียงได้กลับไปยังหมู่บ้านอันเป็นบ้านเกิด เพื่อไปพบหญิงคนรักอีกครา หัวเดินทางผ่านวันแล้ววันเล่า ฝ่าความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวด จนในที่สุดก็กลับมาถึงหมู่บ้าน เมื่อเห็นรั้วไม้คุ้นตา หัวใจของเขาก็พองโต เขารีบตรงไปยังเรือนของเสียนางผู้เป็นที่รัก แต่ยังไม่ทันถึงเรือน เขากลับเหลือบไปเห็นแม่สุนัขตัวหนึ่งกำลังคลอดลูกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในขณะนั้นเอง สรรพสิ่งรอบกายก็มืดมิดลงอีกครั้ง เมื่อลืมตาขึ้นอีกที หัวรู้สึกแปลกประหลาดนัก ทุกอย่างรอบกายเปลี่ยนไป ร่างของเขารู้สึกเล็กลง เบากว่าเดิม ลมหายใจอุ่นและถี่ เขายังไม่ทันรู้ตัวดีว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามา หญิงสาวร่างบาง แบกตะกร้าไม้ไผ่ไว้บนหลัง นั่นคือเสีย
เสีย เจ้าจะไปไหนหรือ ข้ากลับมาแล้ว ข้ากลับมาหาเจ้าแล้ว
แต่สิ่งที่เสียเห็นกลับมีเพียงลูกสุนัขตัวหนึ่งที่เห่าใส่นางอย่างตื่นเต้น
โอ้โอ้เจ้าหมาน้อย แม่เจ้าหายไปไหนเสียล่ะ เจ้าคงหิวนมแน่ๆ
เสีย เจ้าได้ยินข้าไหม ทำไมเจ้าไม่ตอบข้า
เขาพูดเท่าไหร่ก็ไร้เสียงตอบกลับ เสียได้ยินเพียงเสียงเห่าจากลูกสุนัขตัวหนึ่งเท่านั้น นางลูบหัวเขาอีกครา ก่อนจะยืนขึ้นแล้วเดินจากไป หัวยืนค้างมองแผ่นหลังของนางอย่างสับสน
เหตุใด นางถึงไม่ยอมพูดกับข้าเลย
เขาเดินตามไปอย่างงุนงง แล้วจึงเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของตนประหลาดยิ่งนัก ขาสั้นๆ
ไอ้ยา แขนขาข้ากลายเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรกัน หรือว่า ข้าไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว ใยครู่เดียวกายข้าถึงกลายเป็นเช่นนี้ไป ไม่แปลกที่เสียไม่ตอบข้า นางเห็นข้าเป็นแค่หมาน้อยตัวหนึ่งเท่านั้น
เสียงสะอื้นแผ่วเบาอยู่ในอก หัวค่อยๆเดินกลับไปยังเรือนของเสีย หยุดยืนหน้าประตูอย่างลังเล
ข้าจะทำอย่างไรดี ถึงจะกลับคืนร่างเดิมได้ ข้าควรทำอย่างไรจึงจะพูดกับนางได้อีกครั้ง
คิดอยู่นานก็ไร้คำตอบ สุดท้ายเขาตัดสินใจ นอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านนางเงียบๆไม่ไปไหน ยามเย็นย่ำมา แม่นางเซียกลับจากไร่ ครั้นเดินมาถึงหน้าบ้านก็เห็นลูกสุนัขตัวน้อยจากเมื่อเช้า นอนหมอบรออยู่ตรงข้างประตู
เอ๊ะ เจ้าหมาน้อย เจ้านี่เอง ตัวที่ข้าเจอเมื่อเช้า นี่เจ้ารอข้าอยู่หน้าบ้านทั้งวันเลยหรือ
หัวรีบลุกขึ้น เห่าดีใจ แล้ววิ่งเข้าไปคลอเคลียนางทันที
ก็ข้าคิดถึงเจ้านี่นาเซีย ข้ารออยู่ทั้งวันเลย เจ้ากลับมาช้าเสียจริง
เสียงในหัวของเขาดังก้อง ทว่าภายนอกกลับมีเพียงเสียงเห่าจากลูกสุนัขตัวหนึ่งเท่านั้น นับแต่นั้น หัวก็มานอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านของเซียทุกวันไม่เคยขาด แม่นางเซียเองก็ดูจะเอ็นดูเจ้าหมาน้อยตัวนี้ไม่น้อย นางมักจะพาเขาไปไร่ด้วยอยู่บ่อยครั้ง เล่นกับเขา พูดคุยกับเขาราวกับเป็นสหายคนหนึ่ง ทุกค่ำคืน หัวในร่างลูกสุนัขมักแอบมองชายหนุ่มหลายคนมายืนเกาะฝาเรือน ส่งเสียงพูดคุย หวังจะได้ครองใจนาง แต่เสียกลับไม่เคยเอ่ยวาจาตอบผู้ใด ไม่แม้แต่จะชำเลืองแลสายตา นางยังคงรอ รอเพียงบุรุษผู้เดียว ผู้ที่เคยสัญญาว่าจะกลับมา แม้จะไม่รู้ว่าวันใดจะสิ้นสุดการรอคอย จากวันกลายเป็นเดือน ฤดูเก็บเกี่ยวผ่านไปอีกครา ก็ยังไร้วี่แววว่าหัวจะกลับมา จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายในชุดทหารสองนายเดินมาถึงเรือนของเสีย ทั้งสองกล่าวบางถ้อยคำกับนาง แล้วก็จากไป ดวงตาของเสียสั่นระริก นางทรุดตัวลงกับผืน ร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงสะอื้นนั้นเจ็บลึกยิ่งกว่าลูกธนูใดจะปักใจได้ หัวที่ยืนมองอยู่ไม่ห่าง รู้ได้ทันทีว่า ข่าวร้ายที่นางได้รับคงไม่พ้นเรื่องการตายของตน เขารีบวิ่งเข้าไปหา พยายามใช้ขาหน้าเล็กๆปลอบโยนนางสุดกำลัง ถึงจะอยู่ในร่างลูกสุนัขตัวน้อย เขาก็อยากจะกอดนางไว้ให้แน่นที่สุด
หัว เจ้าเคยสัญญาแล้วไม่ใช่หรือ ว่าเจ้าจะกลับมา ใหญ่เจ้าถึงทิ้งข้าไปแล้ว ถ้าไม่มีเจ้าแล้ว ข้ากับลูกจะอยู่อย่างไรกัน
หัวได้แต่มองนางน้ำตาไหลในใจ ร้องเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาได้ นอกจากเสียงเห่าอ่อนๆ เขาอยากจะพูด อยากจะบอกว่าเขาไม่เคยจากไปไหน เขาอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างนางเสมอ ทว่าสิ่งที่นางเห็น ก็มีเพียงเจ้าหมาน้อยตัวหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆเท่านั้น2 เดือนผ่านไป หน้าท้องของเสียเริ่มนูนชัดขึ้น จนพ่อแม่ของนางสังเกตเห็น เมื่อรู้ความจริงว่าเสียนั้นตั้งครรภ์โดยไร้สามีมารับผิดชอบ ทั้งบิดามารดาก็ถึงกับโกรธนัก ตำหนินางด้วยถ้อยคำเจ็บแสบ ว่าทำให้วงตระกูลต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อข่าวแพร่ออกไปทั่วหมู่บ้าน ก็ไม่มีบุรุษใดกล้าเข้าใกล้นางอีก ต่อแต่นี้ผู้ที่ยื่นมือเข้ามาหาก็ล้วนเป็นชายที่มีภรรยาอยู่ก่อนแล้วทั้งสิ้น และวันหนึ่ง พ่อแม่ของเสียก็บีบให้นางแต่งกับหวังซง ชายผู้มีภรรยาอยู่แล้ว เสียจำต้องก้มหน้ารับชะตา จำใจเป็นภรรยาน้อยของบุรุษผู้นั้น เพราะรู้ดีว่าเมื่อลูกลืมตาดูโลก หากไร้สามีก็ไร้คนดูแล นางจึงยอม ขอเพียงมีบ้านให้อยู่ มีที่ให้ลูกได้เติบโต แม้จะต้องแบกยศเมียน้อยก็ยอมแลก วันแต่งงานมาถึง หัวซึ่งในยามนี้ยังคงเป็นเพียงลูกสุนัขตัวน้อย รับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทว่าไม่อาจทำสิ่งใดได้เลย ดวงตาเศร้าหมองจนไร้แวว พอถึงเวลาต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านของหวังซงเสียแล้ว หมู่บ้านนั้นอยู่ห่างออกไปหลายลี้ เสียย่ำเท้าจะออกเดิน หัวรีบวิ่งเข้าไปขวางทางนางไว้ พยายามไม่ให้นางจากไป
โอ้ เจ้าหมาน้อย เจ้าอย่าเศร้าไปเลย ข้าไปไม่นานหรอก ไว้ข้ากลับมา จะพาเจ้าไปอยู่ด้วยนะ เป็นเด็กดีนะเจ้าหมาน้อย
นางเอ่ยจบแล้วหันหลังเดินจากไปกับสามี หัวจะวิ่งตาม ทว่ากลับมีชายชาวบ้านคนหนึ่งจับเขาไว้เสียก่อน
เจ้านี่จะตามเขาไปไหนเล่า หมู่บ้านเขาอยู่ไกลนัก อยู่นี่แหละดีแล้ว
หัวดิ้นสุดแรงแต่ไม่อาจหลุดมือได้ จนกระทั่งขบวนของเสียนั้นลับตาไปแล้ว เขาจึงดิ้นหลุดออกจากอ้อมแขนแล้วรีบวิ่งออกไปตามกลิ่นของนาง เขาวิ่งเข้าป่าดมกลิ่นตามรอยเท้านางเรื่อยไป จนกระทั่งมาถึงธารน้ำสายหนึ่งที่ไหลเชี่ยวกราก มีเพียงท่อนไม้เล็กๆวางพาดข้ามไว้ หัวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจก้าวขึ้นไปเดินข้าม แต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งทาง ท่อนไม้กลับลื่นนัก ร่างเล็กๆของเขาลื่นไถลพลัดตกสู่ธารน้ำเชี่ยวแรง หัวพยายามตะเกียกตะกาย แต่กำลังของลูกสุนัขตัวน้อยนั้นน้อยเหลือเกิน ในที่สุดน้ำเย็นเฉียบก็กลืนร่างเขาไป แต่แล้วจู่ๆวิญญาณของหัวก็ลอยขึ้นมาจากผิวน้ำ ในร่างเงารางของชายหนุ่มดั้งเดิม เป็นเพียงดวงวิญญาณแผ่วเบา เขาไม่หยุดอยู่ที่ธารน้ำหากแต่รีบติดตามเซียต่อไป ไม่นานเขาก็มาถึงหมู่บ้านที่เซียพำนักอยู่ เสียงสนทนาดังลอดออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง หัวแน่ใจว่าต้องเป็นเรือนของนาง เขาแอบชะโงกหน้ามองลอดช่องไม้ไผ่เข้าไปข้างใน ทว่าในขณะนั้นเอง ภาพตรงหน้าก็มืดลงกระทันหัน
ยินดีด้วย เจ้าได้ลูกชายแล้วนะ
เสียงเด็กร้องจ้าตามมา จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบ หัวจำอะไรไม่ได้อีกเลย เขาไม่รู้เลยว่าเขาได้กลับมาเกิดใหม่อีกคราแล้วในเรือนหลังนั้นเอง เวลาผ่านล่วงไป7 ปี หัวบัดนี้กลายเป็นเด็กชายตัวน้อยผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเสีย เขาใช้ชีวิตเช่นเดียวกับเด็กๆทั่วไป ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าเขาคือผู้ใดมาก่อน แม้แต่ตัวเขาเองก็หาได้จดจำอดีตไม่ กระทั่งเย็นวันหนึ่ง ขณะหัวเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน เขาก็บังเอิญพบกับแม่นางเสีย นางกำลังเดินกลับจากสวน แสงอ่อนยามอาทิตย์ตกสาดส่องใบหน้านาง เพียงแวบแรกที่ได้เห็น ภาพความหลังในอดีตทั้งหมดก็พลันแล่นคืนมา ทั้งเรื่องราว ความรู้สึกและคำมั่นสัญญาทั้งหลายล้วนหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย
เสีย ใช่เจ้าหรือไม่ ยายข้าเพิ่งเห็นเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้ารู้หรือไม่ ข้าคิดถึงเจ้าจนแทบขาดใจ
เสียหันกลับมา มองดูเด็กชายตรงหน้าด้วยความประหลาดใจ
เด็กน้อย เจ้ารู้จักข้าหรือ ยายเจ้าจึงเอ่ยวาจาเช่นนั้นกับข้าเล่า เสีย เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ข้าคือหัว คนรักของเจ้าไงเล่า
ดวงตาของเสียนิ่งชะงักไปชั่วขณะ เมื่อได้ยินชื่อหัว สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเศร้าหมองทันที
เจ้าอย่าเอ่ยเช่นนั้นเลย หัวจากข้าไปนานแล้ว เด็กน้อย เจ้ารู้จักชื่อข้าได้อย่างไร ข้าคือหัวจริงๆนะ ข้าเคยไปเป็นทหาร แต่ถูกยิงเสียชีวิต ข้าเองก็ไม่รู้ว่าตนกลับมาได้อย่างไร จู่ๆข้าก็ฟื้นมาเป็นสุนัขตัวหนึ่ง อยู่เคียงข้างเจ้า แต่เจ้าหาฟังเสียงข้ามิได้ จวบจนข้าตายอีกครา ครานี้ข้าก็กลับมาเกิดใหม่เป็นเด็กน้อยผู้นี้ยังไงเล่า
เสียนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มเศร้า เอื้อมมือลูบศีรษะเด็กชาย
โอ้โห เด็กน้อย กลับบ้านเถอะ ฟ้ามืดแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่เจ้าจะออกตามหานะ
กล่าวจบ นางก็หันหลังเดินกลับช้าๆ ทิ้งให้หัวยืนอยู่กลางทางเพียงลำพัง ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเศร้า นางจำเขาไม่ได้แล้ว คืนนั้นเซียนอนไม่หลับ เอาแต่ครุ่นคิดถึงเด็กน้อยผู้นั้น นางรู้สึกว่าเรื่องที่เด็กชายเอ่ยออกมานั้นไม่ใช่คำโกหก วันถัดมา นางจึงย้อนกลับไปหาเขาอีกครั้ง หัวเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟังอย่างละเอียด ดวงตาเปล่งแสงอ้อนวอนและจริงใจ
เสีย ข้าคือหัวจริงๆ ตอนข้าจะไปเป็นทหาร
ข้าเคยสัญญากับเจ้าว่าข้าจะกลับมารับเจ้า เจ้าจำได้ไหม วันที่เจ้าเคล็ดข้อเท้า ข้าแบกเจ้าลงเขาจนเหงื่อท่วมตัว หรือวันที่เราติดฝนในกระท่อม ทั้งหนาว ทั้งเปียก แต่เราก็กอดกันแน่นไม่ยอมปล่อย ข้าไปเป็นทหารได้เพียงเดือนเดียวก็โดนยิง ข้าไม่รู้ว่าตายหรือไม่ แต่สุดท้าย ข้าก็กลายเป็นลูกสุนัขตัวหนึ่ง มองเจ้าอยู่ห่างๆ เจรจาใดๆ เจ้าก็ไม่ได้ยิน จนถึงวันที่เจ้าแต่งงาน ข้าเจ็บยิ่งกว่าตาย
เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เสียก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ไหว นางโผเข้ากอดหัวแน่นทั้งน้ำตา
หัว เจ้ากลับมาจริงๆหรือ เจ้ารู้หรือไม่ วันที่ข้าได้ยินข่าวร้าย ข้าเรากับวิญญาณหลุดจากร่าง ข้ารักเจ้านัก หัว รักจนไม่รู้จะทำเช่นไรแล้ว ถ้าเช่นนั้น เจ้าไปกับข้าเถอะ เราไปอยู่ด้วยกันหัว ข้าไม่อาจทำเช่นนั้นได้ ข้ามีสามีแล้ว ถึงข้าจะไม่ได้รักเขาดังใจ แต่ข้าก็ต้องรักษาหน้าที่ ส่วนเจ้าก็ยังเป็นเพียงเด็กคนหนึ่ง แม้ในใจข้ายังรักเจ้าไม่เสื่อมคลาย แต่เพียงได้เก็บรักนี้ไว้ในใจ หากฟ้าลิขิตให้เราพบกันอีกในภพหน้า ข้าจะรอเจ้านะ
ทั้งสองต่างกอดกันแน่น ร่ำไห้ทั้งรักทั้งเจ็บปวด โชคชะตานำพาให้กลับมาพบกัน ทว่าไม่อาจพาให้เคียงคู่กันได้ในชาตินี้ วันหนึ่ง เสียถือกระบอกไม้ไผ่ใบน้อยเดินมาหาหัว นางยื่นสิ่งของในมือส่งให้
หัว มาดื่มน้ำนี่กับข้าสักหน่อยเถอะ เผื่อชาติหน้า เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง
มันเป็นเพียงกระบอกไม้ไผ่ธรรมดา ภายในบรรจุน้ำใส ไม่มีสีกลิ่นหรือสิ่งใดผิดแปลกไป เขายิ้มบางๆยกดื่ม นางก็ดื่มตาม หลังจากนั้นทั้งสองต่างแยกย้ายกลับไปยังเรือนของตน รุ่งเช้า หัวลืมตาขึ้นเช่นทุกวัน แต่ทว่าในหัวกลับว่างเปล่า ความทรงจำเรื่องเสียหรือเรื่องราวใดๆในอดีต มาลายหายไปหมดสิ้น ราวกับว่าเขาเป็นเพียงเด็กชายธรรมดาผู้หนึ่ง ที่ไม่เคยผ่านสิ่งใดมาเลย ด้านเสีย นางเอาแต่นั่งเม่อลอยไม่พูดไม่จาอยู่กับความโศกา โรคร้ายก็เริ่มก่อกินร่างกายทีละน้อย จนกระทั่งนางอ่อนแรงลงทุกวัน ไม่ทันพ้นรอบเดือน เสียก็จากโลกนี้ไปเงียบๆทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มบางบนใบหน้า ในวันนั้น หัวยืนมองร่างนางอยู่ไกลๆดวงตาเขามีแววเศร้าโดยไม่รู้สาเหตุ เขารู้สึกปวดร้าวแต่ก็ไม่อาจเข้าใจว่าตนเสียใจเรื่องใด เพราะทุกสิ่ง เขาลืมไปหมดแล้ว
น้ำนี่จะช่วยให้เจ้าหนุ่มนั่นลืมทุกสิ่งอย่างในอดีตไป แม้กระทั่งเจ้าด้วย